สวัสดีค่ะพบกับป้าถานะคะ วันนี้ป้าถาจะมาผัดมาแกงฉู่ฉี่ปลาหมอนะคะ ป้าถาทำแกงฉู่ฉี่ปลาหมอ ผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ วันนี้ป้าถาอยู่บ้านวันอาทิตย์ก็จะมีโอกาสได้ทำกับข้าว ป้าถาไม่กินเผ็ดมากนะคะป้าถาก็จะใส่น้อยๆเรามาผัดพริกกันก่อนค่ะ ผัดกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ใช้ตะหลิววันนี้มันจะเสียงดังไปหน่อย เติมกะทิเลย เพื่อจะได้เนื้อปลาลง แล้วก็รอให้เดือด รอให้น้ำแกงเดือดแล้วก็ปลาลง ทำอาหารบ้านๆง่ายๆ แต่อร่อยนะคะ อาหารบ้านๆง่ายๆแต่อร่อย ป้าถาจะใส่เกลือชมพูลงไปเลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นป้าถาได้วิ่งบ้านเพื่อนนะคะ วิ่งหน้าไลฟ์ ป้าถาทำงานนะคะ แล้วก็กลับมืด ป้าถาก็ไปได้แค่หลังบ้านนะคะทุกคน เอาไว้ป้าถาอยู่บ้านป้าถาก็จะวิ่งหาเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ รักทุกคนนะ ที่เงียบหายไม่ใช่ว่าไม่สนใจ แต่ด้วยการที่เราต้องทำงานเนาะต้องทำมาหากิน เราก็เลยไม่มีเวลาไหนจะต้องดูแลสุขภาพด้วย เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ปลาใส่เลย ฉู่ฉี่ปลาหมอค่ะ ป้าถาจะล้างน้ำเกลือนะ ล้างน้ำเกลือหลายๆรอบให้มันยางมันหมด ป้าถาอาจจะทำอาหารไม่ค่อยเหมือนคนอื่นป้าถาจะใช้แบบล้างแบบเกลี้ยงมาก ป้าถาจะใส่พริกอ่อนเลยนะคะ เพื่อให้พริกมันสุกไปพร้อมกับตัวปลา เติมน้ำไปหน่อย เพราะว่ารู้สึกตัวไอ้น้ำมันจะน้อย ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอให้ปลาสุก ปลาสุกแล้วค่ะ เรามาปรุงรสกันต่อเลยนะคะ เนื้อปลาจะสุกเร็ว ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำตาลตัดไปก็จะอร่อยแล้วทุกคน ของป้าถาก็จะทำง่ายๆ ชิมรสก่อน ผ่อนไฟหน่อยก่อน ปลามันสุกแล้ว จริง ใส่น้ำตาลนิดนึง ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงรสก็จะมีเกลือ น้ำตาล แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ก็คือซีอิ๊วขาว ของป้าถาก็จะใส่แค่นี้นะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำตาลใช่ไหม พอเราใส่น้ำตาลตัดลงไปมันก็จะเข้มข้นขึ้นมา เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะของป้าถา แต่ทุกคนลองทำดูนะคะว่าในการที่เรารักษาสุขภาพ เราทำแค่นี้ทานได้ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องลอกเลียนแบบ ไม่ต้องแบบต้องเหมือนกันเป๊ะๆ อาจจะคนที่เติมผงนัวได้อะไรได้ก็อาจจะเติมไปนะคะ แต่ของป้าถานี่จะยังไม่กินนะ พวกอะไรที่เป็นผงๆ เครื่องปรุงที่เป็นผงๆ ป้าถาจะยังไม่กินนะคะ ป้าถาก็จะกินแบบนี้ของป้าถาไปก่อน เพราะป้าถาต้องคุมน้ำตาล คุมไขมัน คุมแป้ง เพราะฉะนั้นป้าถาก็จะใส่หลายๆ อย่าง เยอะไปกว่านี้ไม่ไหว อร่อยแล้วค่ะทุกคน ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ป้าถาก็จะทำแนวอาหารเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะป้าถาจะทำแนวสุขภาพ อาจจะไม่เผ็ดมาก บางท่านอาจจะบอกว่ามันจืด มันไม่เผ็ด เดี๋ยวมันคาว แต่ป้าถาใช้วิธีใช้เกลือล้างปลาให้มันสะอาดนะคะ มันจะไม่คาว แล้วเราก็จะไม่คนเขามาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ